ลวดแบบลวดที่ใช้ในการทำดอกไม้หรือว่าลวดเกี่ยวผ้าแบบนี้ครับแล้วก็เอาลูกปัดเนี่ยร้อยเข้าไปในลวดนั้นนะครับแล้วก็เลียนแบบว่าลูกปัดอันนั้นคือตัว bracket แล้วก็จะทำการใส่ไปในช่องปากของของลูกค้าเนี่ยโดยการเอาปลายลวดเนี่ยสอดเข้าไปผ่านร่องเหงือกนะครับแล้วก็มัดอยู่กับฟัน นะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปแบบในการจัดฟันแฟชั่นแบบแรกๆนะครับแล้วก็จากนั้นมาเนี่ยก็เริ่มมีการทำให้มันเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ โดยการที่เอารีเทนเนอร์นะครับ แล้วก็เอา bracket จริงๆเนี่ยมามายึดกับตัวลวดของรีเทนเนอร์นะครับก็เรียกว่าเป็นรีเทนเนอร์แบบมีติด bracket นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปก็จะเป็นการจัดฟันแฟชั่นแบบถอดได้ อีกประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ ยังไม่ถูกใจวัยรุ่นนะครับก็พยายามพ่อค้าแม่ค้าหัวใสก็พยายามจะแบบหาอะไรที่มัน เหมือนเหมือนมากกว่านี้นะครับก็ advance ไปถึงจนขนาดเอา วัสดุที่เป็นวัสดุเลียนแบบ ของจัดฟันจริงๆนะครับแต่ว่าราคาถูกนะครับไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับเอามาติดเลียนแบบการจัดฟันจริงๆนะครับโดยที่อาจจะใช้เป็นกาวตาช้างนะครับแล้วก็ติด bracket เนี่ยเข้ากับตัวฟันของของลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ advance มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ตั้งแต่กระแสโซเชียลเนี่ยเริ่มเริ่มบูมขึ้นมานะครับก็ เริ่มมีการ จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นเนี่ยผ่านทางโซเชียลต่างๆอย่างใน Facebook อะไรเงี้ยนะครับเปิดเป็นเพจขึ้นมาก็มีการ delivery ส่งถึงบ้านนะครับโดยที่มีวิธีคู่มือวิธีการทำเนี่ยให้กับลูกค้าทำได้ด้วยได้ด้วยตัวเองนะครับก็ มาจนถึงวันนี้ได้ครับ
แล้วอย่างนี้แล้วอันตรายอะค่ะที่เกิดขึ้นมันจะส่งผลกับคนไข้ยังไงบ้าง
อืม เอ่ออันตรายจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมีมีมาหลายรูปแบบมากเลยครับคือถ้าเกิดดูอย่างเบื้องต้นเลยนะครับเอ่อตัวเอ่อวัสดุที่ใช้ในการจัดฟันแฟชั่นที่เอาเอามาใส่ในปากเราเนี่ยครับหนึ่งเราไม่รู้ว่าวัสดุเนี่ยทำมาจากอะไรนะครับหนึ่งเราไม่รู้ทำมาจากอะไรเอ่อแต่เรารู้แน่ๆว่าราคามันถูกถูกกว่าการจัดฟันจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อวัสดุ ที่จริงๆแล้วเนี่ยวันเวลาในการในการจัดฟันจริงๆนะครับวัสดุแต่ละอย่างที่จะเอามาติดในปากของคนไข้ได้เนี่ยมันจะต้องผ่านการศึกษาวิเคราะห์วิจัยมามาจน เป็นที่ยอมรับว่าสามารถที่จะอยู่ในอยู่ในร่างกายของเราได้โดยที่ไม่เกิดอันตรายทีนี้เนี่ยวัสดุราคาถูกพวกนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าสมมุติว่าติดลวดเป็นเอาเอาลวดที่ตากราวตากผ้าเนี่ยมาใส่ในปากเราเนี่ย อยู่ๆกลายเป็นสนิมขึ้นมานะครับก็จะมีตะกั่วมีสารเคมีต่างๆมันก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ นี่ก็คือผลกระทบอย่างหนึ่งของการที่เอาวัสดุอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมามาใส่ในช่องปากเรานะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวก็คือว่า ผู้ที่ เป็นคนควบคุมในการจัด
ก็ต้องย้ำนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ขายเหล็กจัดฟันแฟชั่นนั้นจะไม่ใช่ทันตแพทย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้หลงผิดนะคะ ซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ไปทำเองที่บ้าน เพราะนั่นหมายถึงอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ สวยแต่เสี่ยงคุ้มหรือไม่ พิจารณาดูให้ดีนะคะ